สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ GTA Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์ Cayo Perico Heist หรือปล้นเกาะ Cayo Perico นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับน้องเอิร์กนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
นะวันนี้เราก็จะไปปล้นเกาะ คาโยนะปล้นเกาะคาโยโดยวันนี้เราจะไปปล้นแบบแผนอะไรลูก
สเตลแบบมั่ว
แบบมั่วเลยนะก็ผจญภัยไปเรื่อยเปื่อยนะในบ้านก็จะมี
ตู้เซฟ
ตู้เซฟแล้วก็ ทอง3กองซึ่งก็เต็มกระเป๋าเรา2คนโดยปกติก็จะดำน้ำเข้าไปเอา ของเต็มกระเป๋าทอง3กอง2คนแล้วก็รีบออก Elite Challenge แต่วันนี้เราจะ ไปเครื่องบินเจ็ตแล้วก็ไปวิ่งเล่นนอกบ้านผจญภัย ก่อนที่จะเข้าไปเอาทอง3กองในบ้านหรือบิโอใช่ไหมลูก
ใช่
ก็จะเป็นแผนมั่วแล้วปนๆกันไปนะอ่ะไปกันเลย อ่ะไปกันเลยเอาโคโนตเข้าทางเครื่องบินนะโดยโดดลงไปเนาะ แล้วก็ออกตามปกติเนาะว่ายน้ำออกใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะ พ่อขอค่าหิ้ว 15% เหมือนเดิม ส่วนลูกเอาไปแหม่ 15% ใช่ไหม
<laughs>
ฟังเป็น 85% แต่จริงๆแล้วให้แค่แหม่ 15% ใช่ไหม อ่ะชุดไหน เอาชุดนี้ นี่นะไปเลย
ไม่15%
ลูกก็แบ่งให้พ่อแม่ 15% ใช่ไหม ฟังแบบ ไม่ดีก็จะเป็น 85% นะ
Almost there. I told you this pilot was good.
นี่ นะครับ เราก็จะโดดลงตรงนี้เลยโดดล่
Okay, ready to drop in on our old friend?
มตรงนี้เลยนะใช่ไหม
I wonder what state
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หลังคาสีแดงเนาะที่เราจะไป
Heads up, eyes open,
ใช่
tie your seals. We'll be at the drop Ricky take.
เปิดท้ายแล้วเนี่ย ท้ายเปิดแล้วโดดเลย ไหม
Up and at 'em. DC is directly below.
โดดเลย
Get ready to drop the hammer.
โดด เลยนะ นี่นะครับ
Hoorah!
You are familiar with this view now, yes?
โดด ได้ด้วยนะ
Like seeing an old friend again, to drive him slowly insane with hatred and paranoia.
ไหน หลังคาแดงนะเป้าหมาย
Ah, it is a beautiful thing.
เป้าหมาย หลังคาแดง โอ้เห็นลูกด้วย เอ้ยโดนถึงไหม อุ้ยเกือบเลยเกือบเลยเนี่ย เกือบเลย
Some advice. When dealing with paranoid drug lords, expect CCTV
ลูกอยู่ข้าง ล่างเหรอไม่ ตกหลังคาเหรอ
อืม
everywhere.
อยู่ข้างบน
นี่นะลูกอยู่ข้างบนนี่นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ ยิงตัวไหนก่อนคราวนี้
ต่อไปแล้วก็ลงข้างล่างไปยิง
ลงข้างล่างใช่ไหมโอ้อุ้ยเอาตกไปเลยนะครับแล้วก็ม้วนมานะ เก็บปืนก่อนเพราะไม่ใช้ปืนนะ ให้ลูกนำนะครับนี่
GPS tracker confirmed. I have your position. I will also access compound CCTV once you are inside.
อุ้ยตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้ว
ไปเลย
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
โอ้มีชุดอยู่ตรงนี้นะ ก็ เราก็มาเปลี่ยนชุดตรงนี้นะครับอุ้ยแหมรูซิปเลย นี่เอามั่งเปลี่ยนมั่งนะโอ้มีชุดให้เปลี่ยนตรงนี้ด้วย เปลี่ยนสิ ยืนรออะไรอยู่นี่นะครับ อุ้ยรูซิปเหมือนเดิมไป อันนี้อย่าพลาดนะไปใกล้ๆหน่อยก็ดี ยืนตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครมาเลยลูกเลงอะไรเนี่ยมีอะไรให้ยิงด้วยเหรอ ไหนดูซิ
มีรถอ่ะ
นี่นะ นี่นะครับท่านผู้ชมเรามาถึงตรงนี้
โอเค
โอ้โหเรียบร้อยไป
เกือบอยู่เกือบอยู่
ระวังระเบิดนะอย่าไปเผลอกดนะ
โดยการเราก็จะใช้รถจี๊ป ลงไปซะ
รถจี๊ปเลยใช่ไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวพ่อนั่งข้างหลังได้ไหมเขาอยากนั่งข้างหลังลูกขอลองนั่งข้างหลังดูได้ไหม
อ่า
You know, a man like Mr. Rubio, he would rather die than abandon his expensive taste, no matter
อ๋อไปเถอะ
ข้างๆเหมือนเดิม
times he is robbed. In Russia, we call such men ATM.
นี่นะ ก็
ต้องดูแผนที่ก่อนด้วย
นี่นะครับท่านผู้ชมก็มา นั่งรถเล่นนะ เกาะคาโยนะครับ
เอามาร์กจะสีเหลือง
ชิวๆมาจุดสีเหลือง
ช้าหน่อยนะ
ระวังนะ
รับประกันว่าผ่านแน่นอนแต่ว่า ตายไปหลายรอบแล้ว
เหรออ่ะแล้วลูกใส่อย่างนี้เขาไม่สงสัยเหรอเนี่ยใส่อะไร
ไม่สงสัยไม่สงสัยก็ดูการแต่งตัว
เหรอ เหรอก็คือเป็นพวกเดียวกันเนี่ยนะ โอ้ยข้างหน้าเยอะเลยเนี่ยใช่ไหม
ไม่เป็นไรพ่อไม่
ต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
alert ไม่ alert ก็แค่ขับไปเฉย
ขับไปเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ๆถ้าเราขับไปแบบไม่เฉยเนี่ยขับเร็วเนี่ย มันจะ รู้
ระวังนะข้างหน้ามี อ๋อขับผ่านไปเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืมผ่านไปแบบไม่มีอะไร ก็คือทำตัวเนียนๆอ่ะ
อ๋อนั่งตัวตรงเหรอหรือยังไง
อืมนั่งตัวตรง
เนี่ยโหอยู่กันเพียบเลยลูกแล้วทำยังไงอ่ะยิงเลยใช่ไหม
เฮ้ย อย่า
ทำนั่งตัวตรงกั้นหายใจไว้ใช่ไหมโอ้เปิดให้เลยนี่เปิดให้เลยนะ นี่นะเปิดให้เลยนะห้ามพลาดนะ
หายใจเบา
เข้ามาได้แล้วห้ามพลาดนะ นี่เราไปไหนเราจะไปบ้านรูบิโอเลยใช่ไหม
ๆรูบิโอรูบิโด
เราไปทางลัดเลยได้ไหมเนี่ย
ทางลัดเนี่ยไงเอ้ยไม่ได้ดิ
ไม่เอาไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว alert ชอบ
เดี๋ยว ระวังระวังข้างหน้านะข้างหน้าระวังระวังลูกระวังมันเห็นลูก
ไม่ใช่ ของปลอมปลอมไม่มีรถเอ้ยไม่ใช่ไม่มีคนขับ
ไม่มีรถเหรอ
ไม่มีคนขับ
มีแต่คนขับใช่ไหม
มี
เอ้ยข้างหน้า
ไม่มีคนขับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
เนี่ยนะ โอ้โหเนี่ยมันไม่ยิงเราใช่ไหมเนี่ย
อืม มันไม่ยิงมันไม่ยิง
โอ้น่ากลัวมากเลยเนี่ยแต่ละอันเนี่ย
ถ้าเราขับเฉยๆมันไม่ยิงหรอก
เหรอนู่นนะมันก็ไม่ทำอะไรเราใช่ไหมเพราะเราปลอมตัวเป็น
ไม่ทำอะไร
พวกมันแต่ว่าใส่หน้ากากนี้มันน่าจะโดนนะ
ก็เราปวม
มันไม่สงสัยเลยไงอุ้ยอุ้ยเอาแล้วน่ากลัวมาก รถใหญ่รถใหญ่ โอ้ถ้ามันจับได้นี่ก็ เรียบร้อยเลยนะ
ก็ต้องใช้แผน
แผนอะไร
ไม่ระเบิด ไม่ใช่ระเบิดนะ
ยิงเลยใช่ป่ะ
ไม่ใช่ฟังก่อน
ไหนอันนี้เลยอ๋อเสาตรงนี้นี่เอง อ่ะลูกทำไงต่อ
เราจะใช้อีกวิธีหนึ่ง
ทำไง
เป็นวิธี
เราก็ปีนเข้าตรงกำแพงเข้าไปก็ได้นี่ใช่ไหม
ไม่ได้ป่ะ
แล้วทำยังไงอะ alert เหรอ
ไม่ ว่าอย่า
บีบแต่เหรอ
ไม่ป่ะ
โอ้เปิดให้ได้เลยอย่างนี้เหรอโอ้โหเจ๋งเลยนะ แบบนี้เลย
นี่พ่อมันต้องใช้รถใช่ไหม ปกติมันต้องใช้รถเข้า
แล้วยังไงลูกยังไงใช้รถเข้าไงต้องเอาแบบนั้นด้วย
ไม่เราจะไม่ทำแบบนั้น
แล้วทำไง แล้วมันไม่โดนจับได้เหรอลูกอ๋อเปิดประตูตรงนี้เข้าเหรอ ปีนก็ได้นะหรือจะเอายังไง
พ่ออย่า อย่าเฮ้อะ
เฮ้ยเราถือปืนทำไมอะลูก
พ่อ
ถือปืนเดี๋ยวโดนทำไง
เออน่ะเราดูเถอะ โอเค
แล้วยังไงต่อ มันไม่เห็นศพหรือไง
มันไม่เห็นไม่เห็น ไปไปไป ไม่ได้คีย์อ่ะ
ตูนี้ ปีนก็ได้นี่ปีนมาตรงนี้มาตรงนี้เร็วเร็ว
เอาคีย์มันอยู่ข้างหน้าพ่อคีย์มันอยู่ข้างหน้า
นี่ลองปีนตรงนี้ไหนๆก็มาแล้วลูกมาเร็วเร็วเผื่อปีนได้ลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว ปีนไม่ได้จะได้รู้ว่าปีนไม่ได้
ปีนไม่ได้ไม่ได้เอาโซ่มาเอาได้คีย์แล้วพ่อ
เอา ไป
เจอคีย์แล้วเจอคีย์แล้ว
รอพ่อด้วยรอพ่อด้วย
แล้วกลับรถกลับรถ
คือเราขับรถเข้าไปได้เหรอเจอคีย์อ่ะ
เจอไม่ใช่ถ้าเจอคีย์อ่ะเราสามารถเปิดประตูนี้หรืออีกฝั่งได้
อ๋อ โอเค
อืม อ้าว
อ้าวคืออะไรนั่งข้างหลังได้ตอนแรกนั่งไม่ได้
เออน่ะ เก็บคีย์แค่นั้น
แล้วเราไม่ขับรถคันใหญ่เข้าไปใช่ไหม
อืม มันไม่มีอ่ะ
เอ้ยระวังทับระวังทับ แล้วเก็บยังคีย์ยังไม่ได้เก็บเลยมันยังอยู่นี้อยู่เลย
พ่ออย่าไปกดอะไรนะ
แล้วไงต่อ
เปิด เนี่ย พ่อจะเข้าห้องหน้าหรือว่าเข้าตรงนี้
เขาตรงนู้นแล้วกันเสียวข้างหน้า หรือยังไงแล้วแต่ลูก ลูกอย่าเขา
เข้าตรงนี้เราจะ ห้องนี้ดีกว่าเราเคลียร์ไปแล้วตรงเนี้ย
โอเคตรงนี้ไปโผล่ตรงไหนเนี่ย
ไปเร็วเร็วเร็วลงมาสิ
อ้าว
All right, side gate confirmed. Excellent. Did I ever
เข้ามา ได้ก็ดีแล้ว
in my hometown?
ไม่งั้นพ่อนานไง นี่
<laughs> เอ้ยอะไร566556ไม่ได้ไม่ได้ลูก
เฮ้ย
alert แน่ เฮ้ย
นัดไงเอ้าพ่อหันหลังอยู่อ่ะ คือปล่อยทีเดียว
อ๋อต้องทุบต้องทุบ ไป
ไงพ่อฉากนี้
แล้วไงต่อลูก
ช็อตนี้ต้องถ่ายเก็บไว้
Watch out for the Mr. Rubio's personal bodyguards. They patrol this area. They will know every soldier on the island.
ไป นี่เดินผ่านข้างหลังมันได้ใช่ไหม
ได้
Remember, $1 million cash to whoever brings me that thief's head on a stick, or a plate, or anything. Just bring it.
อืม
ตรงนี้หลายรูปใช่ไหมอ่ะเดินต่อไป เอาคีย์การ์ดที่ตัวสระน้ำ ฝั่งนู้น ไป
ไม่ลืม
ตรงนี้ต้องเก็บต้องจัดการมันใช่ไหมไม่งั้นไขไม่ได้ใช่ไหมลูกตรงระเบียงไปจัดการตรงระเบียงก่อน ไปจัดการตรงระเบียงก่อน ตัวนี้ลูกยิงอย่าพลาดนะ พอเก็บคีย์การ์ด
ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน อืม
พูดแล้ว
Sí, César.
ลูกมาเปิดห้องนี้
Recién estaba hablando con él.
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เปิดห้องนี้ เร็วเร็ว หนึ่งสอง ลูกเข้าไปในสุด ลูกเข้าไปในสุดเดี๋ยวพ่อหลบ ทองสองกองเลยเดี๋ยวเรียกพ่อด้วยนะ เข้าไปเก็บกองข้างในนะ แล้วพ่อจะเดินหลบทำไม ลูกหลบเข้าไปอย่าเพิ่งออกอย่าออกอย่าออกมันเห็นมันเห็นมันเห็น อ่ะสวนกับพ่อเลยวิ่งออกมาสวนกับพ่อเลย ดูให้พ่อหน่อยดูให้พ่อหน่อยมันมา
โอเคเต็มเก็บเก็บเก็บ
ไม่ใช่ดูให้พ่อมันมาตรงกระจกไหม
ไม่ไม่ไม่
มาก็กดออกเลยใช่ไหม เอาละเหลือ
ออกได้เลยออกได้เลยออกได้เลย
ต้องเหลือใต้ดินอย่างเดียวใช่ไหม
น่าจะใช่
ไม่มีกุญแจใช่ไหมไม่เดินขึ้นตรงนี้ลูก
อืม
เดินขึ้นตรงนี้
มี
มีกุญแจใช่ไหมมีกุญแจก็ลงเลย ลงเลย
ดึง อ๋อ ส่วนนิดหน่อย
ลูกเต็มแล้วใช่ไหม
ปรากฏเลย
เต็มแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ป่ะ ยังไม่เต็ม
แล้วก็ไปเก็บ ไปจอดเลย อย่างนี้เราไปเอารถแล้วขับยังไงกระโดดลงทะเลไปได้เลยใช่ไหมไม่ต้องยิงไอ้พวกนั้นก็ได้ใช่ไหม
72 9 9เท่าไหร่ 90แล้วเก้าอะไร
725990
อ้าว
725990 59
90 แขนว่าทะลุ
ประตูโดนหน้าเลย
Do you have the bonds?
ไป ค่อยๆเดินเหมือนเดิม
They still have no idea you are there.
วิ่งไปแล้วก็ ไม่ต้องยิงนะเดิน
อันนี้ไม่เอามอไซค์
เอาอะไรก็ได้แล้วแต่ลูก
ไม่เอาไม่เอา จังไร
จักรแลนอตเดินหลบนี้ก่อน จักรแลนอตมันเห็นเราไม่เป็นไรหรือเปล่า
อืมถ้ายังไม่อัปเดตเป็นอย่างเงี้ย มันเห็นได้แต่ว่าไม่ alert แต่อันนี้มัน alert แล้วมั้ง
ไปมันก็ไปเดินออก
Just because you're fleeing the crime scene of the century
ไป
ตัวนี้อ่ะ
does not mean there is no time for opportunistic theft, yes?
รอมันหน่อยอย่าตัดหน้า มัน
You like it, you
ไป
รอมันอ๋อตัวนู้นคนละตัวกันไป
take it.
แล้วเดินไปเอารถได้ไหม รถกระบะ ได้ไหม
แล้วกระบะ
เออ
กระบะ
รถจี๊ปอ่ะ
อืม
เดินไปแล้วก็ขึ้นรถไปเลยได้ไหมไม่ต้องยิงอ่ะ เราใส่ชุดนี้มาไปสิ
ได้
เดี๋ยวพ่อขับให้
โอเค อืม
เพราะว่ามาอย่างนี้ใส่ชุดอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวมัน
แต่พ่อขับอย่างแรงนะอย่าไปตัดมาตัดหน้ามันนะพ่อมางี้มางี้
เออ
รถจี๊ปอยู่นี่
ไหน
For they have no idea they've been hit.
นี
Now get off that island!
่
Your extraction point at the North Docks should be on
อ้าวแล้วมันจะ เห็นมัน จะว่าเรา มันไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่ามันไม่ว่า
ให้พ่อขับไหมพ่อขับตรงนะ
เออขับโต๊ะ
แล้วแต่ไปขับดีๆแล้วกัน ตาเขียวเลย
โอเคแล้วก็ เฮ้ย ทางมันเป็นเนิน
พอใกล้ๆถึงพุ่งสุดๆไปเลยนะ เอ้า ทิ่มเลย
ก็ใส่หน้ากาก
ใส่แล้ว
ไม่ใช่กากไม่ใช่แบบกากนะ หน้ากาก
เอาจุดเหลืองอยู่ตรงนั้นอยู่เลยลูก
ไม่เป็นไรหรอก
เอานี่ไปไหนอะ
สงสัยต้องรอ อืม เอ้ยไม่ใช่ ก็คิดว่าจะกี่นาทีอ่ะ
25ประมาณ20นาทีอะประมาณ20นาที
ไอคิดว่า30 35 1,300,000
ชนแก้ว
เล่นเพลงแล้วเสียงให้
มะนาวเหมือนเดิม
10 25 19เหมือนเดิมเลย ครั้งก่อนที่44ครั้งนี้19
หมุนหมุน สำหรับวันนี้ช่องเอิ๊กเพย์ รายการ GTA Tour ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วย
แชร์แชร์
กดเก้าอี้ด้วย
<laughs>
สวัสดี
ลาตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ